คำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตาราศีมิถุน เกณฑ์ดวงทิศทางดวงของท่านในเดือนกุมภาพันธ์ ชาวมิถุนทั้งหลาย ท่านจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนรอบข้าง ถึงแม้ว่าเดือนนี้ ท่านจะต้องให้ความช่วยเหลือกับบุคคลอื่น มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะต้องเหนื่อยกับงาน รวมไปถึงตัวท่านนั้นยังคงต้องควบคุมความรู้สึกความนึกคิด บางสิ่งบางอย่าง ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในเดือนกุมภาพันธ์ เดือนนี้ท่านจะเป็นเสาหลักจะเป็นจุดศูนย์กลางของหลายๆเรื่องเลยทีเดียว สวัสดีชาวราศีมิถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาในช่องคืนวันโกน Channel สำหรับในเดือนกุมภาพันธ์ ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนนั้นได้รับอิทธิพลจากดาวอาทิตย์และดาวพุธ ซึ่งในเดือนนี้ดวงชะตาของท่านนั้นต้องบอกกันตามตรงเลยว่าชาวราศีมิถุนค่อนข้างที่จะเป็นเสาหลักเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนรอบตัว ไม่ว่าใครจะมีปัญหาอะไรจะนึกถึงท่านเป็นลำดับแรก ชาวราศีมิถุนไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ดูเหมือนกำลังเข้าที่เข้าทาง หลายสิ่งหลายอย่างนั้นดูกำลังไปได้ดีไปได้สวย ขอให้ท่านนั้นระมัดระวังปัญหาจากคนรอบข้าง ปัญหาที่เกิดจากบุคคลอื่น จะทำให้งานของท่านนั้นชะลอและล่าช้าลงไป รวมไปถึงอาจจะทำให้ท่านเกิดปัญหาเกิดติดขัด ซึ่งในเดือนนี้ขอให้ชาวราศีมิถุนนึกถึงตัวเองเป็นหลักนึกถึงตัวเองเป็นสำคัญ ระวังภาพรวม ตัวท่านจะช่วยเหลือคนอื่นจนนำภัยมาสู่ตัวท่านได้ ขอให้ท่านนึกคิดถึงข้อนี้ให้ดี ระมัดระวังช่วยใครได้อุปถัมภ์ใครได้ ตัวท่านต้องไม่เดือดร้อนต้องไม่ลำบากด้วยเช่นกัน ซึ่งถือว่ามีโอกาสที่ท่านจะต้องเจอช่วงระยะเวลาวัดใจ มีโอกาสเกิดขึ้นแน่ในเดือนกุมภาพันธ์สำหรับชาวราศีมิถุน สำหรับชาวราศีมิถุนดวงชะตาของท่านในช่วงที่ผ่านมา ตัวท่านก็อาจจะพบเจอกับมรสุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินปัญหาครอบครัวทำให้ทุกย่างก้าวในชีวิตนั้นที่ผ่านมาติดขัดลำบากอยู่พอสมควร แต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นหรือยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงติดพันท่านอยู่ แต่เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีมิถุนดวงชะตาท่านนั้นเหมือนถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ การงานการใช้ชีวิตทุกอย่างก็คล้ายๆเดิมเหมือนกับที่ผ่านมา แต่สิ่งที่จะแตกต่างในช่วงนี้ก็คือ ชาวราศีมิถุนปัญหาที่เกิดจากตัวท่านเองนั้น ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ปัญหาเหล่านั้นจะเบาทุเลาและซาลง หรือแม้แต่ปัญหาเหล่านั้นจะไม่เข้ามารบกวนท่าน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับท่านแต่ท่านยังคงต้องให้ความสำคัญกับปัญหาของคนอื่นระวังคนอื่นจะนำปัญหามาสู่ตัวท่านขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีมีโอกาสจะเกิดขึ้นค่อนข้างสูงเลยทีเดียว สำหรับการงานในเดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีมิถุนดวงชะตาด้านการงานของท่านนั้นถือว่าดีกว่าในช่วงเดือนก่อนเป็นอย่างมากการเริ่มต้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ถึงแม้ว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านยังคงต้องเคลียร์ยังคงต้องแก้ไขแต่ก็ใช้ระยะเวลาไม่นานท่านก็สามารถเคลียร์กับปัญหาต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างดูจะลงล็อกเข้าที่เข้าทางกันในเดือนนี้เป็นต้นไปชาวราศีมิถุนทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยติดขัดนั้นจะคลี่คลาย บรรยากาศต่างๆผู้คนรอบข้างหรือแม้แต่งานที่ท่านทำนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะดูดีดูสดใสปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นจะจางหายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชาวราศีมิถุนตัวท่านเกี่ยวกับการงานนั้นในเดือนนี้ตัวท่านยังคงมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะได้พบเจอกับช่องทางการสร้างรายได้ มีโอกาสที่ท่านจะมองเห็นโอกาสที่แตกต่างไปจากคนอื่นท่านจะหยิบฉวยโอกาสต่างๆทำเป็นอาชีพใหม่เป็นอาชีพในฝันของตัวท่านเองได้และท่านนั้นจะทำได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียว และยังคงรวมไปถึงชาวราศีเมถุนที่ทำงานประจำมีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่ ขอให้ตัวท่านนั้นรู้เอาไว้เลยว่าผู้หลักผู้ใหญ่นั้นจะมอบโอกาสดีๆมอบโอกาสทองให้กับตัวท่านในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ตัวท่านนั้นอย่าได้ปฏิเสธอย่าได้เกรงใจใครเด็ดขาดรับโอกาสนั้นไว้และทำด้วยความเต็มที่ทำอย่างสุดความสามารถเชื่อว่าโอกาสทองนั้นไม่หลุดลอยหลุดมือท่านอย่างแน่นอน มีโอกาสที่การงานของท่านนั้นจะพลิกเปลี่ยนเกมจะเปลี่ยนมีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้ทำงานอยู่ในจุดสำคัญมีความสำคัญในองค์กรอยู่ระดับหัวแถวถือว่าในตอนนี้หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างเป็นใจให้กับชาวราศีมิถุนมีโอกาสที่ท่านจะเจริญเติบโตมีความก้าวหน้าเริ่มกันตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปแต่หากกลับกันตัวท่านปฏิเสธโอกาสตัวท่านนั้นไม่ยอมรับโอกาสที่เข้ามาไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นท่านจะย่ำอยู่กับที่เชื่อว่าดวงชะตาของชาวราศีมิถุนนั้นไม่ยอมย่ำอยู่กับที่แน่นอนจะมีบางสิ่งบางอย่างดลจิตดลใจมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะไปได้ไกลกว่าที่ท่านคิดอย่างแน่นอน สำหรับการเงินในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีมิถุน การเงินของท่านนับจากนี้ไปถือว่าอยู่ในช่วงที่ดี เรียกว่าอยู่ในช่วงกอบโกยอยู่ในช่วงเก็บเงินเข้ากระเป๋าก็คงจะไม่ผิดนัก ชาวราศีมิถุนหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นผลตอบแทนกลับมาอย่างต่อเนื่อง ตัวท่านนั้นจะมีความคิดความอ่านมีแนวคิดที่ดีท่านสามารถต่อยอดเงินของท่านได้เอาเงินเล็กไปต่อเป็นเงินก้อนเงินใหญ่เป็นเงินแสนเงินหมื่นได้เช่นกัน แต่ชาวราศีมิถุนก็ต้องระวังการที่การเงินของท่านนั้นโดดเด่นอู้ฟู่ขึ้นมาในช่วงหลังๆมานี้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวท่านไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักคนใกล้ชิดเครือญาติต่างก็พร้อมใจกันจะต่อแถวขอความช่วยเหลือจากท่าน ขอให้ท่านนั้นระมัดระวังในจุดนี้ให้ดีระวังการใจอ่อนการใจดีมีความเมตตาสงสารคนอื่นระวังจะทำให้ตัวท่านเกิดปัญหาได้ซึ่งในข้อนี้ขอให้ชาวราศีมิถุนระมัดระวังให้ดี และสำหรับชาวราศีมิถุนในเดือนกุมภาพันธ์ในเมื่อดวงชะตาของท่านพบเจอกับเรื่องราวดีๆพบเจอกับสิ่งดีๆแต่ก็จะมีบางเรื่องบางสิ่งเช่นกันที่ต้องบอกว่าชาวราศีมิถุนนั้นท่านอย่าได้มองข้ามในเดือนนี้มีโอกาสที่ท่านจะพบเจอ ซึ่งอาจจะพบเจอแล้วทำให้ท่านนั้นต้องเอามือกุมหน้าผากมีโอกาสจะเกิดขึ้นสิ่งแรกชาวราศีมิถุนขอให้ท่านระวังความใจอ่อนความเกรงอกเกรงใจของท่านให้ดี ตัวท่านนั้นเห็นใครเดือดร้อนหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นหากมีคนขอความช่วยเหลือท่านก็พร้อมจะช่วยทันทีโดยที่ท่านนั้นจะเห็นความสำคัญของคนอื่นมากกว่างานของตัวเองหรือแม้แต่สิ่งที่ท่านทำอยู่ท่านก็พร้อมที่จะละไปในทันทีในข้อนี้ระวังจะเกิดผลเสียตามมา มีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะไปแก้ไขงานหรือแก้ไขปัญหาให้กับบุคคลอื่นแต่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับปัญหาร้ายแรงเสียเองก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีความใจอ่อนของท่านจะเป็นจุดอ่อนที่ทำให้ท่านต้องเหนื่อยในเดือนนี้มีโอกาสเกิดขึ้นขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี เรื่องที่สอง ชาวราศีมิถุนในเดือนกุมภาพันธ์สิ่งที่ท่านอย่าได้มองข้ามนั่นก็คือความลับที่ท่านต้องการจะเก็บเป็นความลับไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานโบแดงชิ้นงานพิเศษหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะมีช่องทางการทำเงินสร้างรายได้รวมไปถึงความลับเกี่ยวกับการงานของท่านท่านต้องเก็บให้ดีระวังการที่ท่านนั้นไปเล่าบอกคนนู้นคนนี้มีโอกาสที่ความลับที่ท่านเก็บไว้การงานโปรเจกต์พิเศษมีโอกาสที่จะมีคนทำตามก๊อปปี้ระมัดระวังในจุดนี้ให้ดีซึ่งหากเกิดปัญหาแล้วตัวท่านนั้นจะลำบากอย่างมากเลยทีเดียวมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับปัญหานี้ในเดือนกุมภาพันธ์ ขอให้ท่านระมัดระวังอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจใคร มีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะเสียรู้เสียเหลี่ยมบางคน หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะโดนขโมยผลงานชิ้นงานก็ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้เอาไว้ให้ดี และเรื่องที่3ชาวราศีมิถุนในเดือนกุมภาพันธ์ขอให้ท่านระมัดระวังคำพูดคำจาของท่านให้ดี บางครั้งนั้นท่านอาจจะพูดไม่ดีกับคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเลนโหลนรวมไปถึงคนรักสามีภรรยาชาวราศีมิถุนนั้นค่อนข้างที่จะจริงจังกับงานทุ่มเทกับงานเต็มร้อยหากมีเวลาท่านก็จะทุ่มเทให้กับงานอย่างเต็มที่จนในบางครั้งตัวท่านนั้นรู้สึกเหนื่อยรู้สึกอ่อนเพลียระวังคำพูดที่พูดกับคนใกล้ตัวจะเป็นการพูดทำให้คนที่อยู่ใกล้ตัวนั้นได้ยินได้ฟังและรู้สึกไม่ดีซึ่งอาจจะนำพาปัญหาต่างๆตามมาขอให้ชาวราศีมิถุนระมัดระวังคำพูดนี้ให้ดีมีโอกาสที่ท่านพูดไปแล้วจะเกิดปัญหาหรือแม้แต่คำพูดที่พูดไปแล้วอาจจะทำให้คนที่รักท่านนั้นรู้สึกเสียอกเสียใจขอให้ท่านนึกถึงข้อนี้ให้ดีระมัดระวังเอาไว้สำหรับคำพูดของชาวราศีมิถุน ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนภาพรวมในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งถือว่าหลายสิ่งหลายอย่างนั้นก็เป็นใจให้กับท่าน แต่ดูเหมือนว่าเดือนนี้ชาวราศีมิถุนค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอตัวเลยทีเดียวปัญหาที่เกิดจากตัวท่านเองนั้นในเดือนนี้ดูเหมือนไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่แต่ขอให้ท่านระมัดระวังปัญหาที่เกิดจากคนอื่นให้ดีจะนำพาความปวดหัวนำพาความวุ่นวายเดือดร้อนมาสู่ตัวท่านก็ขอให้ชาวราศีมิถุนนั้นควรที่จะคิดควรที่จะแก้ไข ระมัดระวังให้มากกับปัญหาในลักษณะนี้ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ